ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วย วันนี้เราได้อาชีพใหม่ใช่ไหม
ใช่ วันนี้เราจะเป็นนักตกปลาอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะ ไม่ใช่เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรที่เราเรียกอันดับหนึ่งของประเทศไทย อ๋อ โจรแขนเดียวอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ วันนี้เราจะเป็นนักตกปลาอันดับหนึ่งบ้าง เพราะว่าเบื่อการเป็นโจรและเราจะมาทำอาชีพที่สุจริตกันนะครับ ซึ่ง วันนี้เราอยู่ในเกม fisch นั่นเอง ก็วันนี้เราต้องไปขายปลากับเจ้า merchant เนาะ ก็เกมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าคือแบบ ไม่รู้เป็นไรอะคือแบบเพื่อนเพื่อนผมเล่นกันแบบแทบทุกคนอะ ผมก็เลยอยากมาลองดูแล้วกันนะ โอเค ซึ่งเกมนี้เป็นเกมตกปลา พี่ตกปลาก็จะง่าย
เอ้ยคุณดูนี่
ๆเลยนะ
คุณดูปลาตอนนี้ที่ผมเพิ่งตกได้เมื่อกี้ดิ
นี่เป็นปลาน้ำแข็งเหรอ
ใช่แล้วก็ตัว
เดี๋ยวไม่ใช่ว่าหน้าน้ำไทยเราโอ้โห
นี้นี่ผมงงเลย
โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาลองตกปลากันดีกว่า
มีอันนี้
อึ๊บ Amazing เช็คเช็คเช็ค เฮ้ยตูได้ปลาแล้ว ฮึบฮึบฮึบ please อยู่นิ่งๆ please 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 อยู่นิ่งๆ please please
เกมนี้เราไม่น่าจะต้องปิดเสียง
กดค้าง เกือบ ไป จะเต็มแล้ว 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 เต็ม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 เรียบร้อยจะได้ปลาเลย โอเคแป๊บหนึ่งนะ
ปลาเอ้ยไม่เป็นไร
ผมได้ pike
ปลา
เขาเรียกอะไรอะ pike
ชิวจัดครับทุกคนจะบอกได้แล้ว
โอ้ โห
perfect catch
ผมไม่แน่ใจนะว่า pike คืออะไร
flounder ผมได้ flounder อ่ะคุณ
flounder มันเหมือนปลาสลิดเลยอะแต่ว่ามันไม่น่าจะใช่นะทุกคน
ทำไม มันแบนวะ มันแบนอ่ะ มันแบน
เออ แต่คนขอแนะนำนะ ตอนนี้ quest ผมคือ ทำเงิน500จากการขายปลาอะไรอะได้
คุณ
อะไรอะ
โอ้ไม่ใช่ mythical หรอกแต่ช่างเถอะเพราะยังไงผมก็มีเงินไม่พอ
โอ้โห เยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราไปตกปลาอีกนิดนึงนะครับ ผมมาขายปลาดีกว่า ตรงนี้คือ
ตัวนี้นี่หนักมาก ปลาตัวนี้นี่
แป๊บนึงนะพี่
ปลาตัวนี้ดื้อจัด
I like to sell my inventory แล้วกัน โอ้โห333
ได้ moonfish 400โอ้
ไหน ไหนอ่ะคืออะไรอ่ะโอ้โหแล้วคุณยกไหวเหรอ
400 โลอ่ะ400 โลอ่ะคิดดูดิ
ยกไหวเหรอถามจริง
ไหวดิผมไม่ได้กาก มูลฟิต400 โลแต่โทษทีนะน้องมูลพี่ต้องขายน้องว่ะ
เอ้ยเรือใครอ่ะเรือใคร ไม่รู้แล้วเรือใครตุดยึดแล้ว
เอ้ย ร้อย เกาะนิจิลิน
ผมได้แล้ว500 บาท วู้
อืม
เก็ตเซโต
ว่าแต่คุณซื้อเบ็ด แต่ผมเห็นคุณยังใช้เบ็ดธรรมดาอยู่เลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยผมซื้อ
คุณกด equipment ดิคุณกด equipment
plastic rod ได้แล้ว
เอ้ย กด equipment น่ะ equipment แล้วคุณก็เปลี่ยน
ไหนอะ equipment ตรงไหนอะ
New
อ๋อนี่ไง equipment bag นี่ผมมี training rod ไม่ max weight คือ 7.6 kg หรอ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย อันไอ flimsy rod ยังดีกว่าอีก ผมไม่น่าซื้อมาเลย
plastic rod อะนะ
ไม่ถึงไอ training rod เนี่ยไม่ดีเลย
มันแต่มัน support กิโลน่าจะได้เยอะกว่านะ
ไม่นะ ดูดิ ไอ training rod มันได้ 7.6 ไอ flimsy rod ได้ 10.4
มาให้ผมดูดิ
ไม่น่าซื้อเลยอ่ะ
เทร
plastic rod เหรอ
นนิ่ง
แป๊บนึงนะ
อ๋อ
เฮ้ย 100 kg
training rod คุณมัน
สวย
เพิ่มไอ้นี่คุณมันเพิ่มเรียกว่าอะไรอะเลอ speed luck 7 luck ก็
ไม่อะแต่อันอื่นมันแบบแย่ลงหมดเลยอะผมเอา plastic rod นี
0.2
่
แล้วก็คุณกด 0
equipment เอา plastic rod แบบนี้
คุณตั้งอันดีกว่าด้วยซ้
อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรเบ็ดที่ดีกว่าเนาะ Flying Dutchman ขอตกไอ้ Flying Dutchman แล้วกัน
ำคุณจะ
ขอ
เรือ Flying Dutchman เหรอ
อะไรอ่ะ ผมจะนั่งยังไงอ่ะ
ผมบอกเลยตรง ผมบอกเลยตรงจุดที่ทนที่ธงเยอะอะอาจจะมีโอกาสได้ เนี่ยคุณดูดิตรงนี้ธงเยอะจัดเลย เอ้ยแบบเราเอ้ยเรามาตกตรงนี้แบบได้ตรงเราได้ตึงเยอะเลย
ผมนั่งยังไงอะผมนั่งไม่เป็นอะ
มาได้เวลามาเจ้าเอ้ยผมอยากได้ซีบีสมาครอบครองว่ะ
คุณก็มีซีบีแล้วไงในบอกคุณ
เอ้ยปลาตรง นี้มันดิ้นมันกวนตีนว่ะ มาไอเศรษฐีพันล้านไอปลานี่ สวยเฮ้ย178 กิโล bluefin tuna
เฮ้ยตกเรือไปแบ็คแมน
178 กิโลโคตรตึงอ่ะ
ผมได้แซลมอน 5.6 กิโล
มาเรามาดูซิว่าเมื่อไหร่
แต่ตอนนี้ผมตกเรือ
ตอนนี้ถ้าเกิดเราขายปลาแล้วยังไม่รวยเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาเป็นโจรนะเฮ้ยคุณว่า อะไรวะทิ้งเลยดีกว่า
ฮะ
เฮ้ยไปเกาะนั้นดีกว่าเกาะข้างนั้นน่ะเอ้ยไปดีกว่า
เกาะอะไรอ่ะ
เนี่ย เกาะนี้ ก็ว่าอยู่ทำไมไอ้ปุนมันว่ายมาได้ ที่ไหนได้เดินมายังไม่เท่าไหร่เลยเดินทาง
ขายปลาที่ผมมาตกกันทั้งหลาย
มันอยู่ ลิกเบย์อ่ะคุณน่าจะกระโดดดิ่งมาได้แหละไม่ได้ไกลหรอกมั้ง
ไกลแน่นอนคุณผมบอกก่อน
แต่ผมก็ โลสลิดเบย์เลยนะ โอ้เริ่มได้ปลาไม่ใช่100 โลแล้วโอ้โหต้องตรงจุดศูนย์กลางเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นจุด100 โล
ทำไมปลานี้ดิ้นจังเลย
ได้ปลา100 โลมา2 ตัวติดแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย โอ้โห ผมได้100 กิโล
อุ้ยเป็นไงบ้างกิโลปลา
ฮาริบัตฮาริบัต
คืออะไรวะ คือยังไม่เคยตก
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไป search ดูก่อนแป๊บหนึ่ง
ผมอยากได้เรดดำ อุ้ยทาริบัต122 กิโล
ผมได้ฮาริบัต100 กิโล
ผมได้ฮาริบัต 100
เดี๋ยวผมตกอีกประมาณ 2-3 ตัวแล้วเดี๋ยวผมกลับไปขายดีกว่า
คุณถ้าเกิดงานนี้ทำให้เราไม่รวยเราจะกลับไปเป็นโจรย่องเบานะ
เออ เราจะกลับไปเป็นโจรย่องเบานะครับ ถ้างานนี้ไม่ทำให้เรารวย แต่ตอนนี้ผมก็มีตังค์224แล้วนะ
มันรวยกว่า โจรย่องเบาเราโจรย่องเบาเราได้เป็นหมื่นเลยนะอันนี้เราเพิ่งได้แค่4,000
พอได้อยู่
เอง
<laughs> กลับไปเป็นโจรดีกว่าไหมเนี่ย โอ้โห970 970 ตอนนี้ผมมีตังค์1,194เหรอ
คุณเอ็กเลอร์
ฮะ
Expert Angler ปลาอะไรวะแต่ทำไมชื่อเป็นสีแดงวะ mythic ปะเนี่ย
คุณพาคุณมารับผมที่มูสวูดหน่อย ผมซื้อ crab cage ไปดีกว่า crab cage นี่มันเป็นกรงมันเป็นกรงปู
ทำไมหน้าจอ
ผมวางตรงไหนดีอ่ะคุณ
ผมออกแล้วเข้าใหม่แป๊บนึงไม่คือผมว่า Lucky Rod อ่ะมันเขาว่าข้อเสียของเกมเนี้ยคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
คือตอนเอาตกปลา ไม่ ตอนเวลาจะซื้อที่ไอเบ็ดตกปลาเราจะซื้อเบ็ดตกปลาใช่ป่ะไม่บอกเลยว่าเบ็ดตกปลาความสามารถคืออะไรมันไม่บอกเลยมันมีแค่ไอ้ซื้อแล้วถ้าเกิดเราซื้อแล้วมันดันไม่คุ้มอ่ะคือมึงเสียตังค์อ่ะ เอ้ยได้มา600 บาทว่ะเอ้ย มา
คุณอยู่ไหนเอ่ย
ผมจะลองดู Fast Slot ดูนะฮะแต่ที่แน่ๆคือ
คุณไม่ได้อยู่เซิร์ฟผม
เอาไม่ได้อยู่เซิร์ฟคุณเหรออ้าวผมไปอยู่เซิร์ฟใครวะ มันบอกว่า Lucky Rod มันทำให้ได้ไอ้น่ะคุณมันทำให้ แต่ว่า มันบอกว่า Lucky Rod สามารถทำให้ได้ปลาแร่ๆแต่กูต้องการปลาหนักๆเพื่อขายเข้าใจไหม
ไม่ต้องการปลาเลยอ่ะต้องการปลาหนักๆ
มันจะขายได้เยอะอ่ะเข้าใจปะ ขายได้เยอะแล้วก็แบบ ไปล่าอีเวนต์ได้สิที่แน่ แรกกู ชา จอยโม ขั้นแรกผมต้องหาปุณนะฮะเนื่องจากผมออกมาแล้วผมไม่เข้าเซิร์ฟ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน มาผม search ชื่อคุณเรียบร้อย โอเคแล้วทำไมมันเขียนว่าคุณออฟไลน์วะ
วู้ lobster lobster ได้อะไร685วู้ Shiny Search Increase Shiny Catch Rate เฮ้ย Shiny Shiny Sockeye Salmon อย่างเท่เอาไปขายดีกว่า โอ้โห เดี๋ยว เพื่อนไปจับไดโนเสาร์มาหรือเปล่า <coughs> โอ้ my god ก็สำหรับการตกปลาในครั้งนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นโจรย่องเบา ทำเงินได้เยอะกว่าตกปลาอีกนะก็แนะนำให้เป็นโจรย่องเบามากกว่ามาตกปลานะจ๊ะการตกปลาครั้งนี้เดี๋ยวผมจะมาต่อEP หน้าละกันสัปดาห์หน้าผมจะไปซื้อ surfboard นะแล้วก็ไปตกปลาในทะเลกัน แต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย เป็นโจรย่องเบาเถอะนะ